โอ้โห กลับมาอีกแล้วกับ Candy Burst นะคะ วันนี้มีเปอร์เซ็นต์การแตก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จ้า โอ้โห ก็ต้องกลับมาจัดกันอีกสักรอบแล้วปะ อ่า โอเค กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lady K จะรักกันอีกเช่นเคยจ้า มา วันนี้เราจะมาเล่นเกม Candy Burst กันนะคะ มาได้ทุน สี่สิบเก้า บาทกันทุกคน อ่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า แล้วก็ใครที่อยากจะตามมาเล่นนะคะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างนี้ละจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Lady K สล็อตกันด้วยนะคะทุกคน อ่ะ โอเคมา จะเป็นยังไงนะคะ วันนี้มาทุน สี่สิบเก้า บาท อ้าว โอ้โห เฮ้ย scatter มา ห้า ตัวเลยอะทุกคน เฮ้ย เจ็ด ตัวเดียว เฮ้ย โอ้โห scatter มา เจ็ด ตัวเมื่อกี้ทุกคน คือเลิศมาก แม่มาไงวะน่ะ โอ้โห ปังมาก มาถึงก็เข้ารัวๆไปเลย อือหือ เออ ลงมาต่ออะ โอ้โห ยาวไป ยาวไปจ้า วันนี้ยาวไป โอ้โห เปิดมาสวยงามมากแม่ อ่า ไปต่อ โอเค สวย อ่า มาสี่บาทไปจ้าจรวด สิบสี่บาทจังหวะนี้ โอ้โห เราเหลืออีก สิบสี่ รอบชิวๆบอกเลย บอกเลยว่าชิวๆนะคะ รอบนี้ ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทแล้วทุกคน ไวมาก เมื่อกี้จาก สี่สิบเก้า บาท แล้ว scatter ลงมาแบบ ห้า หก เจ็ด แปด ตัว โอ้โห คือดี คือปัง ปังมาก ปังไม่ไหว อ่า โอเค ตอนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แล้วจ้า ไปต่อสิคะ เออ มาอีก สิบสอง บาท โอเค สวย เลิศ เลิศมากแม่ อ่า โอเค ไปต่อ สิบสี่ บาทนะจ๊ะ ยังไงต่อ โอเค สวย อีก สิบหก บาทต่อไหม เออ โอ้โห ทั้งแถว เฮ้ย โอ้โห สวย เออ มาต่อดิ อ่า จับอีก สิบเจ็ด บาท จังหวะนี้ โอ้โห ขึ้น สามร้อย แล้วอะทุกคน ไวมากแม่ โอ้โห แล้วเหลืออีก หก รอบด้วยนะ ชิวๆ อือหือ จังหวะนี้บอกเลยว่าชิลมาก อ่า โอเค โอ้โห จะ สี่ร้อย แล้ว อืม ได้มา หนึ่งร้อยสาม บาทนะคะ ไปต่อสิคะ ยังไม่จบ ยังเหลืออีก ห้า รอบนะจ๊ะ เออ ยังไงต่อ ยังไงต่อ จังหวะนี้รอบสุดท้าย โอ้โห โอเค ถือว่าใช้ได้ <laughs> อ่ะ โอเคมา แปด บาท โอ้โห สวย เออ จับอีก ยี่สิบเอ็ด บาท โอเค จบแล้วจ้า เรียบร้อยได้มา สามร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวปรับเบ็ดเลย ยี่สิบ บาทไปต่อ มา ไปต่อกันเรื่อยๆ วันนี้ยาว บอกเลยวันนี้ยาวๆจ้า อ่า จรวดไปแล้ว สี่สิบสอง บาทนะคะ ไปต่ออีก เออ สวยอีก แปด บาท ยังไงต่อ ยังไงต่อ จังหวะนี้ โอ้ย โอ้โห เออ อ้าว รวมไปดิ คูณไปดิ เรียบร้อย คูณสองทั้งหน้าไปเลยจ้า สี่ร้อยหกสิบหก ทุกคน รอ โอ้โห ลงมาต่ออีก ยังไง อ่า จัดมาก่อน เจ็ดสิบสอง บาท โอ้โห ไปต่อ ไปต่อ หือ โอเค สวย เออ หูลงมารัวมากวันนี้ เฮ้ย อื้อหือ ทั้งหน้าไปดิ ห้าสิบหก ลงมาต่อไหม scatter มาไหม มาไหม อื้อหือ มาไหม โอ้โห ยังไม่ได้นะคะ โอเค ตรงนี้เราได้มา mega win นะจ๊ะ แปดร้อยเก้าสิบแปด บาท อ่ะ เดี๋ยวปรับไปเลยทุกคน สี่สิบ บาทนะคะ ไปต่อ ตอนนี้ยอดเรา พันสอง แล้วจ้า คือขึ้นไวมากแม่ โอ้โห จัดเต็มสุดๆอะบอกเลยวันนี้ มา มาลุ้น scatter กันต่อนะจ๊ะ รอบนี้ โอ้โห จัดเต็มสุดๆมาก มาแบบว่ารัวๆเลยจ้า อ่ะ โอเค อีกหกรอบทุกคน ยังไง ยังไง อ่า พันห้าแล้ว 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 เออ สองรอบสุดท้าย เฮ้ย ถามจริง โอ้โห อ่ะ มาแถมให้ท้ายนิดนึงก็ยังดีนะแม่ โอเค สวย ร้อยยี่สิบแปด โห ลงยังลงมาต่อ อ้าย ต่อให้อยู่ เออ โอเค ไป ร้อยยี่สิบ สุดท้ายจบจ้า ได้มาทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะคะ เลิศ โอเค สองพัน แล้วทุกคนปรับเบ็ดเลยจ้า เป็น หนึ่งร้อย บาทไปต่อ เออ เอาให้สุด เอาให้สุด มา เฮ้ย ยังไงเนี่ย อือหือ นึกว่าจะเงียบยาวซะแล้ว ใจหายใจคว่ำหมด โอเค สวย มา ไปต่อ สำหรับใครที่อยากจะตามมาเล่นนะคะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างนี้แล้วจ้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Ladies.K Slot กันด้วยนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อยาวๆเลยวันนี้ดูซิว่าเจ้า เจ้า Candy Burst เนี่ย มาด้วยทุน สี่สิบเก้า บาทวันเนี้ย จะเป็นยังไง จะบวกสักเท่าไหร่นะจ๊ะ โอเค เลิศ เออ เลิศ อือหือ ไปอีกร้อยแปดสิบ โอเค สวย เลิศมากแม่ โอ้โห ไปต่อยาวยาวไป อ่า จังหวะนี้มาหนึ่ง สี่ร้อยสิบห้าบาท จรวดมาต่ออีก สองร้อยสิบบาท อือหือ ไป สามพันกว่าแล้วไป เออ โอ้โห ต่อเนื่อง ต่อเนื่องไปเลย ต่อเนื่องไปเลย จังหวะนี้ เลิศมากแม่ โอเคมา จรวดไปอีกร้อยห้าสิบบาท เออ สวยจังหวะนี้ โอเค จับอีกสองร้อยยี่สิบ โอเค อ่า จับอีกสามร้อยจ้า โอ้ย สามพันแปดเลยทุกคน ยังไง อือหือ ไปต่อไหม ไปต่อได้ไหม ยังไง เออ สวย ลงมา เอ้ย scatter อีกตัวนึง ลงไหม อือหือ ยังไง เฮ้ย ต้องมาแล้วเปล่า ต้องมาแล้ว โอ้โห เรียบร้อยลงมาสี่ตัวนะคะทุกคน มา สิบสอง รอบยาวไปจ้า โอ้โห ยอดเราอยู่ สี่พันสามร้อย นะตอนนี้ อ่า จบตานี้จะได้เท่าไหร่นะ เฮ้ย อืม นึกว่าจะเงียบ อ่า แต่ช่วงถ้า ถ้าช่วงท้ายแรงก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ โอเค ไป แปดสิบบาท เออ สวย สี่ร้อย อ่า เออ มา อุ๊ย เข้าไหม เข้าไหม จังหวะนี้ อื้อหือ ยัง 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 โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร ไปอีกสี่รอบสุดท้าย อ่า สามรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โห สวยฟ้ามาเยอะมากเมื่อกี้ เออ จัดไปอีก สองร้อยแปดสิบบาท ไปต่ออีกสองรอบสุดท้าย ยังไง อื้อหือ โอเค ปิดได้สวยงามมากแม่ เออ มาจรวดสอง เฮ้ย โอ้โห คูณสิบ คูณเปล่า ยังไง เออ ไปก่อนจรวด สองร้อยสิบบาทมา คูณดิ โอ้โห เรียบร้อย คูณสิบทั้งหน้าไปดิครับ เฮ้ย หมื่นเลยเหรอ โอ้โห หมื่นหนึ่งทุกคน เมื่อกี้ตอนนี้ยอดละหมื่นแปดแล้วนะคะ โอ้โห เลิศมากแม่ เมื่อกี้ได้มาหมื่นสามนะคะทุกคน โอ้โห จบไปแบบสวยๆ ปังมากได้มาหมื่นห้าทุกคน โอเค ปรับเบ็ดเลยค่ะ ตอนนี้ไปสี่ร้อยบาทนะจ๊ะ ไปต่อ อือหือ เกือบสองหมื่น คือเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้มาแรงมากแม่ ท้ายแรงสุด โอ้โห ทีเดียวเป็นหมื่นจ้า โอเคมาเดี๋ยวเราไปต่อ อืมสวย เออมาต่อไปยาวๆ ลงมารัวๆเออ โอเคไปอีกพันหนึ่งพันร้อยยี่สิบเอ้ยพันยี่สิบโอ้ลิ้นรัวไปหมด <laughs> โอ้โหมา อือหือตื่นเต้นไปหน่อยเข้า scatter ต่อไปเลยจ้ายังไม่ทันจะได้ลุ้นเลยแม่ อือหือ คือแบบว่า ดีมากวันนี้เข้าดีมากตื่นเต้นสุดโอ้โหพูดผิดพูดถูกไปหมด ยังไม่ทันจะได้ลุ้นอะไรเข้า scatter มาต่ออีกโอ้โหรัวจริง อ่าโอเคไปอีกห้ารอบจ้า เออสี่ร้อยมาจรวดไปต่อ อือหือจัดไปพันสี่เออลงมาต่ออีก เอ้ยสี่ร้อยแปดสิบไปต่อฟ้าต่อจรวดมาต่ออีกอือหือยาวไป ยาวยาวไปวันนี้ อ่าอีกสามรอบสุดท้ายนะคะ ยังไง โอ้โหได้มาเจ็ดร้อยอ้าวพันสี่พันสี่ จรวดมาต่อ อือหือ รัวสุดอะไรสุดแม่ โอเคจังหวะนี้บึ้มไปแล้วจ้าพันแปดสิบบาทอีกสามรอบนะคะ โอ้โหอ่ะได้มาแปดพันสามร้อยหกสิบทุกคนยังไม่จบนะยังเหลืออีกสามรอบสุดท้าย มา อ่าตายจรวดไปก่อนพันสี่ร้อยบาท อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบสุดท้ายโอ้โหสวยงาม ไปปิดด้วยจรวดสวยๆไปพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทโอเคทุกคนตานี้ปังมากได้มาสองหมื่นสามพันนะคะโอ้โหจบมาแบบปังๆอ่ะแม่สี่หมื่นแล้วเฮ้ย อือหือ อะไรกันครับเนี่ยวันนี้ คือปังคือดีมาก ปังไม่ไหวนะแม่เลิศ อ่ะมาต่อจ้ายาวไปวันนี้ขออีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะ อือหือไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ววันนี้เปอร์เซ็นต์มาแรงด้วย มาแรงสุดๆวันนี้ เออหือน่าลงมาอยู่อ่าเรียบร้อยได้คูณไปสิจ้าจังหวะนี้ อ่าไปก่อนสองพันสี่สิบมา คูณสองไปทางหน้าได้มาเท่าไหร่โอ้โหหกพันหกนะคะลงมาต่อ ลงมาต่อไปยาวไปแม่อื้อหือได้มาหมื่นหนึ่งนะทุกคน ห้าหมื่นกันไปแล้วจ้าปรับเบ็ดเลยจ้าแปดร้อย เออลุยต่อมา อือหือส้มมาขออีกตัวโอ้โหโอเค อ่าได้อยู่สองพันสอง ไปต่อ อื้อหือ สวย อ่า จัดไปก่อน พันแปดสิบ บาท ลงมาต่อ เออ เอามาคูณอีกแล้วทุกคน โอ้โห รัวๆเลยวันนี้ เออ คูณไป ยังไงเท่าไหร่ อื้อหือ ได้มาหมื่นแปดทุกคน เฮ้ย อื้อหือ คูณต่อไหม ไป สามพันสามร้อย เออ ลงมาต่อ โอ้โห ทั้งแถว อื้อหือ อื้อหือ น่าอยู่ใกล้ๆกันนะ ได้คูณทั้งหน้าเมื่อกี้ อ่า โอเค เรียบร้อยได้มาอีก สี่พันห้าร้อย เออ โอ้โห ลงมาต่อรัวๆ ต่อรัวๆไปดิครับ โอ้โห จบมาเลยได้มา สี่หมื่นเจ็ดพัน ทุกคน เฮ้ย คือปังมาก โอ้โห จบเบ็ดเสร็จมา สี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ โห วันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราพอแค่นี้แล้วกันทุกคน โห ลุ้นเหนื่อยมากแม่ เกือบแสนนะดูดิ โอ้โห อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวพอแค่นี้ละกัน มาด้วยทุน สี่สิบเก้า บาท โอ้โห แตกมาเกือบแสน ปังมาก อ่ะ สำหรับใครที่อยากจะตามมาเล่นนะคะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างนี้แล้วจ้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Lady K สล็อตกันด้วยนะคะทุกคน อ่า แล้วก็อย่าลืมตามกิจกรรมในกลุ่ม Facebook กันนะคะ เรามีกิจกรรมดีๆมาแจกเพียบเลยจ้า อ่า ลิงก์ที่อยู่ใต้ล่างนี้เลยนะจ้า ปักหมุดไว้ให้แล้วเรียบร้อย อ่ะ โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย